สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพามากินเมนูส้มแข่วครับ นี่ มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ มีผ่าเอาในออกกระบอกในออก แซ่บๆครับบ่ายๆแลงๆกับแจ่วครับนี่ แจ่วสูตรเก่าแล้วครับ ใส่ เอาจั่งซี้ซะ นี่ ซั่วครับ เอาแบบซั่วซะถ้วยมันน้อยโพด นี่ เอาแบบนี้ อันผ่าแล้วนะครับ นี่ อืม ไหลๆ กินแบบนี้ครับ อืม ผ่าแล้วนี่ละ ลงเบิดเลย นี่ อันนี้คือ ผ่าเอาในออกแล้วครับ โคเลโคเลเลยบ่ะ นี่ โคเลโคเล สด คันสิจ้ำถ้วยมัน ได้บ่หลาย ต้องซดเอา นี่ นะครับ เอา อ่า มีเสียงรบกวนนะมื้อนี้นะครับเด้อ บ่ได้อัดโดนครับ มัน ช่วงนี้เป็นยากๆจักหน่อย อืม นี่ละ กินนี่ นะ นี่ครับ สด ต้องสดเอาเลยครับ คำโพโพ คำโพโพครับ อืม สวงหวะ ผู้ใดอยากนอนนี่สวงหวะเลย มะม่วงหาวมะนาวโห่ย อืม อืม มองพี่ เต็มบวง เต็มบวงเลยมื้อนี้ อืม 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 เรื่องส้มบ่ต้องเว้าถึงครับ อืม อืม แก้ง่วงอีก อ้าย สุดยอด เขาจังว่าเมนูส้มแข่ว ส้มอีหลี อืม เฮ้ย เฮ้ย นี่ เมนูส้มอีหลีนี่ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แข่งจานแข่งถ้วยเลย อืม อืม เราแตกแล้ว ตอนบ่ายๆให้การได้สวงละ อืม อืม เอาละครับ ส้มแข่วอีก ส่วง เหงื่อแตกแล้ว ครับ มื้อนี้เมนูส้มแข่ว ครับ บ่ได้เฮ็ดมาโดน มื้อนี้ก็ ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยว ถ้าคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ เฮ็ดแจ่วครับ เฮ็ดแจ่วนี่ใส่น้ำตาล เอาเบิดเลย อืมผงชูรส ตามใจชอบครับ น้ำปลา ปลาน้ำปลา อืม ปลาร้า เหนียวเหนียว พริกป่นครับ อืม หอมแดงซอย อืม อืม นี่ แจ่วครับ ไปกิน แซ่บๆมานี่ แนวส้มแข่ว กับบักอย่างไร มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับเดี๋ยวไปกินกัน